ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดลาวเจริญสแควร์ครับ อยู่ที่ สปป ลาว แขวงสะหวันนะเขตครับ วันนี้ผมจะพามาชิมบุฟเฟ่ต์หม่าล่าหม้อไฟครับ คือเป็นแบบทั้งมีหม้อร้อนแล้วก็กระทะปิ้งย่างประมาณนี้ครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในตัวร้านครับ ผู้คนที่อยู่สะหวันนะเขตก็จะมาทานเยอะครับ แต่ตอนที่ผมถ่ายนี่ประมาณนี้นะครับ พอกินเสร็จปุ๊บ คนนี้เต็มเลยครับ นี่ครับ เราก็จะเลือกนั่งโต๊ะครับ นี่ครับ โต๊ะเขาดูดีมากครับ
ເອົາ
นี่ครับบรรยากาศ
ເປັນໂຕ 129,000.
ຕິກໄດ້ເລີຍ.
ຕິກເລີຍໄວ້ຫວາ?
ໂດຍ ມາໄດ້ເລີຍ. ນ້ຳຊຸບເລືອກໄດ້ສອງນ້ຳຊຸບ.
ອັນເຮົາໄປຕັກເອົາອີ່ຫຍັງໄດ້ ນ້ຳຈິ້ມຫວາ?
ໂດຍ ແຈ່ວກັບ
ແຈ່ວຄັບ.
ຖ້າລູກຄ້າເອົາບຸບເຟນ້ຳ ບຸບເຟນ້ຳແມ່ນເພີ່ມຄົນລະ 20,000.
ເພີ່ມຄົນລະ 20,000.
ໂດຍ.
ເອົາບຸບເຟນ້ຳໄດ້ໄໝ? ເອົາບຸບເຟນ້ຳນຳ. ເອີ.
ບຸບເຟນ້ຳແມ່ນລູກຄ້າບໍລິການຕົວເອງເລີຍກັບແຈ່ວ.
ໂດຍ ໄປບໍລິການຕົວເອງ.
ຕິກໄດ້ເລີຍ ຕົວ 129.
ອັນນ້ຳຈິ້ມຕັກເອງ.
ครับผม นี่ก็เป็นเครื่องดื่มครับ ใครชอบอะไรก็กดได้ครับ ถ้าเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ครับ มีชา มีน้ำอัดลม มีน้ำผลไม้ครับ นี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มของเราครับ มีสามแบบครับ ก็ใครชอบแบบไหนก็ปรุงเอาครับ ส่วนผมก็จะเน้นพริกกับกระเทียมหน่อย แล้วก็ผงนัว ผงชูรสครับ ก็อร่อยครับ ผมชอบอะไรที่มันเผ็ดๆ นัวๆ หน่อยครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาน้ำจิ้มของเราครับ น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มสูตรพิเศษ แล้วก็น้ำจิ้มถั่วบดครับ อันสุดท้ายนี่ผมขอผ่านก่อนครับ ผมชิมได้นิดเดียวครับ ก็ถ้าใครชอบก็ทานได้ครับ นี่ครับ หม่าล่า แล้วก็น้ำดำครับ พนักงานเด็กเสิร์ฟของเราครับ ก็มาจัดการน้ำซุปให้เราครับ นี่ครับ คอนโดอาหารของเราครับ นี่ยังไม่หมดนะครับ เหลืออีกประมาณ 20-30 กว่าถาดนะครับ แล้วที่สำคัญผมนึกว่ามันจะถาดเล็กท่านผู้ชม แต่โทษทีครับ มันถาดอย่างนี้เลยครับ ถาดใหญ่มากครับ นี่ กินแทบไม่หมดครับ ใช้เวลาแบบเต็มที่แบบ 2 ชั่วโมงได้ครับ อยู่นี่ก็จะประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง หรือ 3 น่าจะ 3 ชั่วโมงครึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดครับ นี่ครับ กินแรกๆ ก็ อื้อหือ อร่อยครับ เมนูเน้นเนื้อหน่อย อร่อยครับ ถือว่าผ่านครับ ไม่แพงครับ ราคานี้จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 200 ผมตีให้เลย 200 ถ้วน ให้ไล่ตามเรทเงิน 650 หรือ 100 บาทเท่ากับ 65,000 กีบ ถ้า 200 บาทก็ 130,000 ครับ แต่เมนูรวมแล้วทุกอย่างอยู่ที่ 129,000 กีบครับ ตีไปเลย 200 ครับ ท่านผู้ชม แวะมาได้ครับ อยู่ที่ตลาดลาวเจริญครับ ไม่แพงครับ ถูกด้วยแล้วคุ้มครับ ผมบอก คุ้มจากที่บ้านเราประเทศไทยนี้เยอะครับ ห้องก็แอร์ด้วยครับ แอร์เยอะครับ แอร์หลายตัวครับ บรรยากาศดีครับ ผมนี่แรกๆ ผมซัดเนื้ออย่างเดียวครับ แต่ว่าใครชอบแบบต้มยำ น้ำซุปต้มยำ น้ำข้นน้ำใส หม่าล่าก็ทานได้ครับ น้ำซุปกระดูกอะไรประมาณนี้ครับ ที่ผมสั่งไปก็เป็นน้ำดำ น้ำซุปดำครับ แล้วก็อีกน้องที่มาด้วยกันก็สั่งเป็นน้ำซุปหม่าล่า หม่าล่าครับ ก็จะออกเผ็ดๆ ซ่าๆ หน่อย ผมก็ไม่ไหวครับ หลังจากเสร็จแล้วครับ อิ่มแล้วก็แน่นท้องครับ ต้องหาอะไรตบท้ายเย็นๆ ครับท่านผู้ชม
อิ่มแล้ว นั่นนะ สองคนผัวเมียสั่งนี่ ติ๊กมาหลายบักหลายหนึ่ง กินก็กินบ่เบิด
เสียค่าปรับ
เสียค่าปรับ ดูนะ นิดเดียว เอ้ย สั่งมา นางจอย
ก็ไว้เจอกันใหม่ครับ สบายดี สวัสดีครับ